ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งแต่อย่างใดนะพี่นะอ่าสำหรับวันนี้นะครับมีพระดีๆเข้ามาอีกหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวมาเริ่มแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตนะครับวัดวิหารทองนะครับอ่าเหรียญหล่อพิมพ์เสมาหลังยันพระปิดตานะครับองค์นี้เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับเลี่ยม พลาสติกสวยๆเลยนะพี่นะพร้อมใช้ขึ้นคอนะครับแล้วดูความเก่านะครับเก่าสวยงามมากนะครับสำหรับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโตนะครับวัดวิหารทองนะครับพี่ เป็นเหรียญหล่อหลังพระปิดตาเนื้อโลหะทองผสมนะครับ มีร่องรอยการใช้นะครับคราบขี้บงขี้เบ้า คราบตะกันเนี่ยยังมีให้เห็นติดชัดเจนนะครับ องค์นี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่ง ขอห้าร้อยบาทนะครับพระสวยมาก ต่อมารายการที่สองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับพี่ด้านหลังนะครับจะเป็นหลังยันห้าแบบนี้นะครับแล้วขอบข้างเนี่ยจะเป็นขอบกระบอกนะครับ ขอบข้างเหรียญเนี่ยเป็นขอบกระบอกนะครับแล้วดูความสวยงามของเหรียญนะครับนี่เห็นไหม ยังเดิมๆนะครับลวดลายกระรายยันเนี่ยยังมีความคมชัดนะครับเห็นไหม ใบหน้าใบตาหลวงปู่ยังติดชัดนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามสองสี่หกห้านะครับเหรียญนี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับพี่ขอหกร้อยบาทนะครับ สวยๆแบบนี้เลยแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับขอหกร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับขอบกระบอกนะครับอ่า หกร้อยนะครับรายการที่สองนะครับเบามากนะครับเบามาก ต่อมารายการที่สามนะครับเป็นงาแกะพระสังกัจจายนะครับองค์นี้ผมไม่ทราบว่าเป็นของเกจิอาจารย์ท่านใดนะครับนี่ แต่เก่านะครับแล้วสวยมากนะครับเป็นงาแกะพระสังกัจจายเก่าๆแบบนี้เลยพี่องค์นี้ผมก็เดี๋ยวแบ่งปันเอาไป เอาไปแปดร้อยบาทนะครับอันนี้เล่นเป็นงาแกะพอพี่อันนี้เล่นเป็นงาแกะพอนะครับไม่ได้ตีเข้า ค่ายไหนนะครับนี่เห็นไหมขายความเก่ากับงาพอนะพี่นะสวยฉ่ำแบบนี้เลยนะครับอ่าองค์นี้ครับสวยฉ่ำนะครับ นานๆเจอนะผมก็ เพิ่งได้มาองค์แรกเหมือนกันนะครับเป็นพระสังฆจายงาแกะเก่าโบราณแบบนี้นะครับสวยฉ่ำนะครับชัดเจนนะครับเห็นไหมผิวฉ่ำๆสวยๆนะพี่ องค์นี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสำหรับงาแกะพระสังฆจายนะครับพี่ ต่อมารายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ องค์นี้เขาเรียกว่าปิดตาหัวเข่านะนะครับ เป็นปิดตาหัวเข่านะนะครับพี่เห็นไหม ด้านหลังเนี่ยพี่ดูดิ ความเก่านะครับ เมื่อวานเนี่ยลงไปแล้วรอบนึงนะเผื่อพี่ๆท่านใดนะครับ มองเอ่อไม่เห็นนะครับ พระสวยมากนะครับ องค์นี้นะครับเห็นไหมเดิมๆพี่แล้วเลี่ยมจับขอบกระเช้าเงินมานะครับ เลี่ยมจับขอบกระเช้าเงินมาสวยๆแบบนี้เลยพี่ ดูนะครับเห็นไหมความเก่าของตะกั่วนะครับ มีคราบไขนะครับ อ่าคราบไขคราบสนงสนิมแดงนะพี่ พอมีให้เห็นนะครับ องค์นี้เก่ามากนะครับ เก่ามากนะพี่นะสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เลี่ยมจับเงินแบบนี้นะครับ เอาไป สองพัน บาทนะครับพี่ องค์นี้ขอ สองพัน บาทนะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะพี่นะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ พระสวยๆแบบนี้ นานๆเจอกันอยู่แล้วนะครับ นานๆเจออยู่แล้วนะเห็นไหมเก่าปึ๊กนะครับ เอาไป สองพัน บาทนะครับ รายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้า เป็น พระพุทธโสธรสองหน้านะครับ แบบนี้เป็นปีสองสี่เก้ากว่านะเวลาสองสี่เก้าแปดป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นพระปั๊มนะครับ พระพุทธโสธรสองหน้าเนื้อทองเหลืองนะครับ องค์นี้สวยพิมพ์คมชัดมากนะครับอ่าพิมพ์คมชัดมาก แล้วพลิกมาดูด้านหลังนะครับ เห็นไหม สังกตินะครับ จีวรอ่าความคมชัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่องแขนนะครับ ใบหงใบหูใบหน้าใบตาเนี่ยสวยเดิมๆนะครับ องค์นี้ก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เอาไป ห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้ขอ ห้าร้อย บาทนะครับ พระปั๊มพระพุทธโสธรสองหน้านะครับ สองสี่เก้าแปด เอาไป ห้าร้อย ต่อมารายการที่หกนะครับ รายการที่หกเนี่ยเป็นตะกรุดเก่าของหลวงพ่อพิษนะครับ วัดขมังนะครับ แล้วดูนะครับ เป็นตะกรุดเนื้อฝาบาทนะครับ มีร่องรอยการจานเก่าชัดเจนนะครับ เห็นไหม เดิมๆเลยนะพี่นะ ดอกนี้เดิมๆนะครับ เห็นไหมรอยจานเนี่ยปึ๊กเลยพี่ แล้วเป็นฝาบาทแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหม ไม่ใช่เนื้อตะกั่วนะครับ แบบนี้ขึ้นเป็นฝาบาทนะครับ แล้วมีอั่วนะครับพี่ ดอกนี้มีอั่วเก่าๆแบบนี้เลย สำหรับตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ ดอกนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยพี่ยาวประมาณ เอ่อ สี่นิ้วนะครับ เกือบสี่นิ้วนะพี่นะได้สาม สามนิ้วสี่นิ้วเนี่ยประมาณนะพี่ เป็นตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อพิษนะครับ วัดขมัง ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเนี่ยเป็นเหรียญ เอ่อ เจริญพรบนของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อายุ เก้าสิบห้า ปีนะครับ เหรียญนี้ผิวไฟแดงๆเลยพี่ เอาไป หกร้อย บาทนะครับ นี่ดูตัวหนังสือนะครับ ความคมชัดนะครับ เห็นไหม อ่า เดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะ ผิวไฟแดงๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผิวไฟแดงๆเลย นี่ดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมโหเส้นขนแมวคมๆนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรบน หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับเห็นไหม ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะ อายุเก้าสิบห้าปีนะครับเหรียญนี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับพี่ขอหกร้อยบาทนะครับสวยมากนะครับผิวแดงๆเลยพี่ ผิวแดงๆเลยนะครับขอหกร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ด ต่อมารายการที่แปดนะครับเป็น พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับอ่าปีสองพันห้าร้อยนะครับองค์นี้เนี่ยอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับพี่เลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับ แล้วดูความคมชัดของตัวยันต่างๆนะครับมีความคมชัดนะครับเห็นไหมเลี่ยมเดิมๆนะครับแบบนี้เลี่ยมเดิมๆนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับขอเจ็ดร้อยนะครับเห็นไหม เส้นสายลายยันความคมชัดเนี่ยยังมีความคมนะครับชัดเจนมากนะครับองค์พระนะครับเห็นไหม สวยๆแบบนี้เลย นะครับพี่ สวยมากนะครับแล้วเลี่ยมเก่าวินเทจโบราณแบบนี้นะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเจ็ดร้อย รายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็น พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับองค์พระสวยงามสมบูรณ์มากนะครับอ่าดูนะครับแล้วก็พิจารณากันไปนะครับเห็นไหม นี่นะครับเป็นเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้นะครับลักเนี่ยเป็นลักแดงๆเลยนะพี่นะสวยงามมากนะครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับเห็นไหมนี่นะครับ แล้วดูด้านหน้านะครับแล้วดูด้านหน้านะครับเห็นไหม เนื้อเนี่ยเก่าแห้งๆเลยนะครับ เนื้อเก่าแห้งๆเลยนะครับเห็นไหม สวยชัดเจนนะครับสวยชัดเจนเลยนะพี่นะสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงองค์นี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับพี่ขอเก้าร้อยบาทนะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆเลยพี่นะเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับเก้าร้อย ต่อมารายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อขันนะครับวัดนกกระจาบนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับห่วงเชื่อมเหรียญเก่านะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะพี่นะแล้วดูนะเป็นห่วงเชื่อมเก่าโบราณด้านหลังเนี่ยเป็นการปั๊มนะครับเรียบๆแบบนี้อ่าแล้วดูขอบข้างของเหรียญนะครับขอบข้างเนี่ยเป็นตัวตัดข้างเลื่อยนะครับ สวยๆนะพี่นะสวยๆเลยพี่ อ่าดูใบหน้าใบตานะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่ เดิมๆเลยนะครับชัดเจนมากนะครับชัดเจนมากนะครับสำหรับ เหรียญหลวงพ่อขันนะครับวัดนกกระจาบนะครับเหรียญนี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ครับเอาไป หกร้อยบาทนะครับขอหกร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับพี่หกร้อยรายการที่สิบ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระหน้าปกนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับองค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เป็นปกเนื้อทองแดงนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ นี่ด้านหลังเนี่ยเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วเป็นยันนะแบบนี้นะครับเห็นไหม สวยๆนะครับเดิมๆผิวแดงๆไฟๆนะครับแบ่งปันกันไปห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจจัดได้จัดเลยนะครับห้าร้อยบาทไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับปกหลวงปู่โต๊ะนะครับขอห้าร้อย ต่อมารายการที่สิบสอง สิบสองเนี่ยเป็นพระผงนะครับพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับอันนี้เป็นพระยุคต้นเลยนะครับตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ อ่าเนื้อหาเนี่ย คล้ายๆพวกสมเด็จเลยนะพี่นะคล้ายๆพวกสมเด็จเลยเก่าๆนะครับพิมพ์เพิ่มเนี่ยคมชัดหมดนะครับ อ่าเขาเรียกว่าซุ้มเรือนแก้วนะครับซุ้มเรือนแก้ว ดูนะครับเนื้อเก่ามี คราบคงคราบไข่ขึ้นบ้างนะครับตามกาลเวลาของพระนะครับสวยนะครับองค์นี้สวยนะครับ สมบูรณ์นะครับขอห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะพี่นะพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีรายการที่สิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามนะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้นะครับ เดิมๆเลยพี่ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผิวไฟสวยๆนะครับก็แบบนี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยเอาไปห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทสวยเดิมๆแบบนี้อ่าแล้วดูนะครับความชัดเจนใบหน้าใบตานะครับเห็นไหม สวยงามมากนะครับ องค์นี้เนี่ยสวยงามมากนะครับก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับพี่เอาไปนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่แบบนี้ขอห้าร้อยบาทผิวไฟไฟแดงๆเลยนะครับนี่จัดได้จัดนะครับจัดได้จัดนะครับห้าร้อยนะครับพี่ ต่อมารายการที่สิบสี่ สิบสี่เนี่ยเป็นสมเด็จเอ่อเขาเรียกว่า ปกโพนะครับเนื้อใบลานนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับอันนี้เป็นเนื้อใบลานนะพี่นะดูพิมพ์นะครับดูด้านข้างดูยันด้านหลังนะครับนี่ สวยมากนะครับเห็นไหม เดิมๆนะพี่นะเดิมๆเลยพี่องค์นี้นะครับเห็นไหม ดูการกดพิมพ์กดยันนะครับสวยชัดเจนนะครับ องค์นี้สวยชัดเจนนะครับนี่แล้วพลิกมาดูด้านหน้านะครับดูนะครับเห็นไหม สวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้นะครับก็ต้องแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี จริงๆครับ แบ่งปัน เอฟ ซี กันจริงๆนะครับห้าร้อยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับสิบห้าเนี่ยเป็น พระผงนะครับของหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์รัศมีออกวัดคลองขอมนะครับองค์นี้ออกเนื้อหาโซนดำหน่อยนะครับ องค์นี้เนื้อหาพระเนี่ยจะออกเป็นโซนดำๆนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเก่าๆเลยพี่เดิมๆนะครับแบบนี้ แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันอยู่แล้วนะครับแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันอยู่แล้วนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพิมพ์รัศมีหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับออกที่วัดคลองขอมนะครับ องค์นี้ตามตำรับตำราเนี่ยมี ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับเอาไปห้าร้อยนะครับพี่พระผงหลวงปู่สุขออกวัดคลองขอมนะครับ ต่อมานะครับเป็นรายการที่สิบหก สิบหกเนี่ยเป็นพระปากน้ำรุ่นหนึ่งนะครับองค์นี้เป็น มีเคลือบแล็กนะครับเดิมๆเลยพี่เลี่ยมเงินนะครับแล้วก็เขาเลี่ยมเงินไปอีกหนึ่งชั้นนะครับองค์นี้เนี่ยเลี่ยมเงินไปสองชั้นเลยพี่แล้วดูความเก่าของพระก่อนนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับพลิกมาด้านหน้านะพี่นะเห็นไหม นี่เก่าๆสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับสำหรับ พระผงนะครับของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับรุ่นแรกนะครับเลี่ยมเงินชั้นในก่อนนะครับแล้วก็มาเลี่ยมเงินงานมือเนี่ยด้านนอกนะครับอันนี้เป็นเงินแท้แน่นอนนะครับองค์นี้เอาไป สองพัน บาทนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับสำหรับพระผงหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับนี่เก่าๆเป็นงาน งานขึ้นมือเลยนะพี่นะเงินเนี่ยเป็นงานขึ้นมือเลยอ่าเอาไป สองพัน นะครับพี่ๆท่านใดสนใจ พิมพ์คำว่าปิดเข้ามาในชื่อช่องรายได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเนี่ยเป็นพระผงกระดูกผีนะครับวัดโพท่าเตียนนะครับ องค์นี้เนี่ยสวยๆเนื้อหาเก่าๆเลี่ยมเงินแปะตั้งเก่าโบราณนะครับแล้วดู อ่ามวลสารพระนะครับเห็นไหม เก่ามากนะครับองค์นี้เก่ามากเดิมมากนะครับเห็นไหม ดูนะครับร่องรอยเอ่อเม็ดมวลสารต่างๆนะครับมีความจัดนะครับ อ่าดูนะพี่นะเห็นไหม เดิมๆเลยพี่ เดิมๆเลยนะครับสวยมากนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับสำหรับพระ ปิดไอ้พระผงกระดูกผีนะครับวัดโพท่าเตียนนะครับเลี่ยมเงินแปะตั้ง องค์นี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับนี่เห็นไหมเป็นเงินเก่าๆนะครับสวยๆนะครับเดิมๆแบบนี้เก้าร้อย จัดได้นะครับจัดได้เลย ต่อมารายการที่สิบแปด สิบแปดเนี่ยเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับองค์นี้ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับแล้วเป็นเหรียญมีหน้ากากหน้ากากเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเอ่อทองเหลืองหรือว่าเป็นทองคำนะแต่ผม ตีเป็นทองทองทองเหลืองพอนะพี่นะ ด้านหลังเนี่ยเขียนว่าเมตตามหานิยมนะครับแล้วลงอักขระรายันชัดเจนนะครับวัดบ้านไร่สองห้าสามหกนะครับนครราชสีมานะครับพี่เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยครับ อ่าแล้วดู ด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นคำว่าเจริญพรบนแล้วดูนะครับเห็นไหม ดูหน้ากงหน้ากากมีคงมีโค้ดหมดนะครับเหรียญนี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรบนนะครับของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับจัดได้เลยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับขอห้าร้อยนะครับพี่ห้าร้อย ต่อมารายการที่สิบเก้า สิบเก้าเนี่ยเป็น พระหลวงพ่อโสธรนะครับรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับเนื้อเงินขัดเงานะครับ องค์นี้เป็นพระหล่อฉีดนะครับสวยนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับแล้วดูนะครับพี่เห็นไหม เดิมๆเลยพี่เห็นไหมเม็ดพระศกนะครับเด้งๆคมๆนะครับ พลิกมาด้านหน้านะครับพลิกมาด้านหน้าเขียนว่าโสธรนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม ร่องรอยความคมชัดนะครับใบหน้าใบตาแล้วดูคอเลยเป็นคอสามเส้นนะครับองค์นี้เป็นคอสามเส้นสวยๆนะครับ อ่าแบบนี้ก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ครับเอาไป เอ่อหกร้อยบาทนะครับขอหกร้อยบาทนะครับสำหรับพระพุทธโสธรรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจ ต่อมารายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์หน้าจีนปีศูนย์แปดนะครับองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับหลังเตารีดนะครับพี่ สวยเนื้อเก่านะครับ แล้วดูนะเวลาเห็นไหมเก่าๆแบบนี้เลยก็ต้องบอกพี่ๆ เอฟ ซี ว่าพระสวยสมบูรณ์แบบนี้นานๆจะเจอนะครับนานๆจะเจอนะพี่นะ แล้วดูพิมพ์นะครับ เห็นไหมมีร่องรอยหลุมกวดหลุมแร่นะครับองค์นี้สวยเก่ามากนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์หน้าจีนปีศูนย์แปดนะครับเอาไป เอ่อเจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยมากเก่ามากนะครับสวยมากเก่ามากนะครับเจ็ดร้อยรายการที่ ยี่สิบนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดปีศูนย์ห้านะครับองค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่หลังเนี่ยมีร่องรอยการตะไบเรียบๆนะครับองค์พระสวยเก่าชัดเจนนะครับ ดูนะครับพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้เลย แล้วดูด้านหน้านะครับพี่เห็นไหมดูร่องรอยเอ่อพวกสังกติจีวรนะครับใบหน้าใบตาเนี่ยจะมีความคมชัดแล้วชัดเจนนะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆนะครับ องค์นี้นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดหลังเตารีดปีศูนย์ห้านะครับ องค์นี้ขอหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทนะครับ สวยเก่ามากนะครับ ดูพิมพ์เลย อ่าดูพิมพ์นะครับ ดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมเอาไปหกร้อยนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับ เหรียญรุ่นสามรวยนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ อ่า เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญผิวไฟไฟเลยนะพี่นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญผิวไฟแดงๆสวยๆเลยพี่ เห็นไหม ดูลวดลายอักขระลายยันต์นะครับ การปั๊มจะมีความคมชัดมากนะครับ เห็นไหม เดิมๆเลยพี่ พลิกมาด้านหน้านะครับ นี่ เหรียญเนี่ยสวยๆนะครับ พิมพ์เพิ่มคมชัดหมดนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้นะครับ เนื้อทองแดงนะ เป็นเหรียญสามรวย หลวงปู่หลิวนะครับ เหรียญนี้เอาไป ห้าร้อยบาทนะครับ ขอห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง ต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็น รูปหล่อนะครับ พระพุทธโสธรนะ เอ้ย เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เนื้อหาเก่านะครับ ดูมีรอยหลุมกวดหลุมแร่นะพี่เห็นไหม รอยหลุมกวดหลุมแร่เนี่ยเห็นไหม เป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะพี่ เป็นรอยจุดจุดจุดนะครับ แล้วดูนะครับ เห็นไหม จีวรสังกติต่างๆนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่นะ องค์นี้สวยเดิมนะพี่ดูนะครับ ผิวเนี่ยขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ ขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่ เก่าๆเลยนะครับ องค์นี้เก่าๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ องค์นี้สวยมากนะพี่เห็นไหม ดูผิวดิ สวยจริงนะครับ และด้านใต้ฐานนะเป็นรอยการตัดช่อนะครับ แต่ผิวเนี่ยเขาเป็นรอยตามุ้งยิบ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 หมดเลยนะครับ ที่องค์พระนะครับ องค์นี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยเอาไปห้าร้อยบาทนะ พิมพ์นิยม B นะครับพี่ พิมพ์นิยม B ห้าร้อย รายการที่ยี่สิบสาม ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะครับ นี่ดูนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าชอบเอ่อสายหลวงปู่สุขนะครับ องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่เนื้อหาพระเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่านะครับ มีอายุแน่นอนนะครับ เอาไปห้าร้อยนะพี่นะ ห้าร้อย เหรียญหล่อพระปิดตานะครับ หลวงปู่สุขนะครับ จัดได้จัดเลยนะครับ ห้าร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับ เป็น งาแกะนะครับ เป็นงาแกะ เป็นงาแกะนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ เลี่ยมจับขอบเงินแปะตั้งเก่านะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยเป็นหลังนางกวักนะครับ นี่ อันนี้เป็นปีนักษัตริย์นะครับ น่าจะเป็นปีหมูวะ น่าจะเป็นปีหมูพี่ แล้วเป็นงาแกะเก่าๆนะครับ เห็นไหม เก่ามากนะครับเก่ามากนะครับองค์นี้เนี่ยขอสักเจ็ดร้อยบาทนะครับ ขอสักเจ็ดร้อยบาทนะครับเก่าๆแบบนี้เนี่ยขอเถอะนะพี่นะแล้วเลี่ยมเงินนะครับเป็นเงินโบราณด้วยนะพี่นะเป็นเงินโบราณด้วยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ สวยเดิมๆแบบนี้นะครับเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยดูเงินดิพี่เงินเนี่ยฉีกแล้วนะครับเงินนี่ฉีกแล้วนะครับ อ่าเจ็ดร้อยบาทนะครับงาแกะหลวงพ่อเดิม ต่อมารายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสี่นะครับ บล็อกสิบขีดเนื้ออาปาก้านะครับพี่เหรียญนี้สวยมากนะครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม ใบหน้าใบตานะครับตัวยันต่างๆจะมีความคมชัด ชัดเจนสุดๆนะครับเห็นไหมเป็นบล็อกสิบขีดนะครับพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับเห็นไหมเดิมๆเลยพี่เดิมๆเลยนะครับดูใบหน้าใบตานะครับเห็นไหม โห สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสี่นะครับองค์นี้เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับบล็อกสิบขีดเอาไปหกร้อยบาทนะครับเผื่อพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับพระสวยสมบูรณ์แบบนี้ หกร้อย ต่อมารายการที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นรูปหล่ออาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับพิมพ์หัวหลิมนะครับเนื้อนวะปีหนึ่งสี่นะครับด้านใต้ฐานเนี่ยมีเจาะรูอุดกริ่งนะครับแล้วต่อโค้ดนะครับ แล้วต่อโค้ดเนี่ยพระน่าจะสร้างในจำนวนที่น้อยมากๆนะครับไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับพี่ อ่าแบบนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม สวยมากนะครับดูใบหน้าใบตานะเห็นไหม เดิมๆเลยพี่เดิมๆนะครับเห็นไหม โหนะครับ เขียนว่าพระอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารโรนะครับอาจารโรเป็นรูปหล่อหัวหลิมปีหนึ่งสี่นะครับเนื้อนวะนะครับ กลิ่นดังฟังชัดเลยนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนานๆเจอนะครับแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ไปนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเนี่ยเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือเล็กนะครับพี่องค์นี้เป็นหลังหนังสือเล็กนะบล็อกวอจุดนะครับ บล็อกวอจุดนะพี่นะเห็นไหม สวยมากนะครับเห็นไหมหลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้นะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่ดูอักขระลวดลายลายยันต่างๆนะครับมีความคมชัดนะครับสวยชัดเจนนะครับ อ่าแล้วดูนะอันนี้เป็นหน้าทอด้วยนะพี่นะองค์นี้เป็นหน้าทอด้วยพี่นี่ดูใบหน้าใบตาดูตัวตัดนะครับเห็นไหม สวยชัดเจนนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือเล็กนะครับ เป็นบล็อกวอลจุดนะครับหน้าทองนะครับ ต่อมา รายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญพระนาคปกนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกครบแปดรอบนะครับนี่ เหรียญสวยๆผิวแดงไฟเลยพี่ บ่งบอกถึงว่าเหรียญเนี่ยไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ สวยมากนะครับ สวยมากๆนะครับมาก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 นะครับเห็นไหม เอาไปห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทนะครับเหรียญแดงๆเลยพี่ แล้วดูนะครับ ที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะครับ ผิวแดงสวยแบบนี้นะครับจัดได้จัดนะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สามสิบ สามสิบเนี่ยเป็นเหรียญ เอ่อพระเจ้าตากนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ปีหนึ่งเก้าเอ้ยปีหนึ่งแปดนะครับปีหนึ่งแปด สวยนะครับเหรียญสวยมากนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม ลวดลายอักขระรายยันความคมชัดของตัวเหรียญเนี่ยสวยๆเดิมๆเลยพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะครับ แบบนี้ผมแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไปเอ่อห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทนะเห็นไหมเดิมๆเลยพี่ เดิมๆเลยนะครับสวยๆนะครับ เห็นไหม ห้าร้อยนะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ จัดได้จัดเลยนะครับจัดได้จัดเลยนะครับห้าร้อยรายการที่ สามสิบ ต่อมาสามสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับปีสองห้าศูนย์สี่นะครับ เหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่ ที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถนะครับสองห้าศูนย์สี่ เหรียญแดงๆสวยๆนะครับแบบนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันทุกๆคนนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับนี่ดูความสวยนะครับ เดิมๆเลยพี่เดิมๆนะครับยันเยินเนี่ยคมชัดหมดนะครับ นะครับพี่สวยนะครับ เหรียญหลวงพ่ออีปีศูนย์สี่ ห้าร้อยบาทรายการที่สามสิบหนึ่ง ต่อมาสามสิบสองนะครับเป็นพระปิดตากรมหลวงชุมพรนะครับหลวงปู่สุขจัดสร้างนะครับและปลุกเสกนะครับ เป็นเนื้อผงคุกรักเก่านะครับสำหรับพระปิดตากรมหลวงนะครับ องค์นี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทเนื้อผงคุกรักมีการปิดทองเก่าด้วยนะพี่นะมีการปิดทองเก่าสวยมากนะครับองค์นี้นะครับสวยมากนะครับขอหกร้อยบาทนะครับปิดตากรมหลวงนะครับหกร้อย ต่อมารายการที่ สามสิบสาม สามสิบสามเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยี่หอมนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับพี่เขียนว่าปีสองพันห้าร้อยเหรียญนี้ผมเอา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนี่ยเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้เลยพี่ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้เลยนะครับตัวยัน มีความคมชัดนะครับเห็นไหม มีคราบเหงื่อคราบใครนะครับ สวยมากนะครับสวยมากนะครับ เดิมๆนะพี่นะเดิมๆนะพี่เห็นไหม อ่าเอาไป สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอมนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบสี่ สามสิบสี่เนี่ยเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่เนื้อนวะนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะพี่นะปีหนึ่งเจ็ดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ด้านใต้ฐานเนี่ยมีอุดผงพุทธคุณนะครับ และดูด้านใต้นี้นะครับเห็นไหม ดูความคมชัดนะครับลวดลายอักขระรายยันนะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆเลยพี่เห็นไหมเนี่ยดูเส้นสร้อยสังวานนะครับ ใบหน้าใบตาของเอ่อองค์หนุมานนะครับพี่นี่เป็นหนุมานเนื้อนวะปีหนึ่งเจ็ดนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้ด้านใต้ฐานเนี่ยมีอุดผงพุทธคุณนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับตัวนี้ขอเจ็ดร้อยนะครับ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับเป็น เหรียญนะครับรายการนี้เป็นเหรียญเอ่อ เนี่ย วัดหัวถนนนะครับเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะครับด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับ ขอบข้างเหรียญนะครับแบบนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเหรียญนี้จัดสร้างในปีไหนนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อดิ้วนะครับวัดหัวถนนนะครับเป็นเอ่อ เนี่ยเหรียญรูปทรงแบบนี้นะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทขอบข้างเนี่ยเนี่ยตัวตัดนะครับห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ อ่าเอาห้าร้อยบาท ยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ